เท่าที่เห็นได้น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบ เท่าที่เห็นนะฮะ
เห็นจากอะไรคะพี่
เห็นจากเครื่องสแกนสแกน สแกน เอ่อผมว่ามันถ้าที่สแกนเห็นเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างกลางระหว่างกลางเนี่ยมันก็อยู่จะกระจุกรวมรวมรวมกันนะฮะ ผมไม่ทราบใจว่าเราไม่เห็นลิฟต์แต่เห็นแต่ร่าง อ่าเห็นแต่ร่างผู้ผู้ที่ติดอยู่ภายในแต่นั้นเราก็ยังคิดว่า
ค่ะ
อาจจะมีปาฏิหาริย์ หนึ่งในนั้นหรือสองในนั้นหรือสามในนั้นอาจยังจะมีชีวิตอยู่ แต่นี้เราก็ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้น พื้นพื้นปูนผนังด้านข้างเนี่ย โอ้โหหนาเป็นเมตร นะครับการเจาะเข้าหรือการอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก นะครับอุปสรรคเราเราไม่ใช่ว่าไม่รีบทำเรารีบพยายามรีบสแกนเจอตรงไหนเราพยายามเจาะพยายามจนแต่จริงๆแล้วถ้าใช้พวกเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเรานำเข้าไปมันใช้ไม่